ฮัลโหล สวัสดีจ้า วันนี้ตามเคยพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ด สบายดีเฟซ สบายดีเห็ด สบายดีแฟนๆ มื้อนี้เข้ามาปุ๊บ เจอนางเฒ่าก่อนหมู่เลยหวา มื้อนี้เป็นมื้อทำอิดที่ฝนบ่ตกพี่น้อง โอ้ย ขอบคุณฟ้าอีกแล้ว แต่ว่ามาเจอนางเฒ่า โอ้ย เอาบ่ได้ดอกป้า ตัวนี้มันเฒ่าโพดเนาะ ขาก็บ่โอเคแม่นบ่ ขาก็คือสิเฒ่าเนาะ อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีดอกงามบ่เด้อพี่น้อง เพราะว่าอย่างที่รู้กันเนาะจ้ะ มันฝนตกแล้วก็น้ำก็ท่วมในภายในฝรั่งเศสนี่ ภาคเหนือน้ำท่วมหลายพี่น้อง Paris ก็ฝนตก 3 อาทิตย์ละ มีแต่มื้อนี้นะฝนบ่ตกนะ นี่ได้ดอกหนึ่งอยู่นี่พี่น้อง เฮาก็เลือกเอา ถ้าว่ามันอ่วมน้ำหลายเฮาก็บ่เอา เบิ่งทรงนางตัวนี้คือสิได้อยู่เนาะ ตัดออกดีๆ แล้วก็ได้อยู่ เอาไปนึ่ง เอาไปนึ่งแล้วก็กินกับอันแจ่วกับป่นไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าดอกใดมันบ่งาม เฮาก็เลือกว่าเฮาสิเฮ็ดแกงบ่ นึ่งบ่ ยำบ่ ผัดบ่ ไส นางก็พอโอเคอยู่เนาะ อ่ะ บ่เป็นหยัง ดอกที่สอง <laughs> วันนี้ได้ 10 ดอกกะบุญละวันนี้เนาะ ป๊าด เบิ่ง พาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ดอกนางใหญ่เบิ่มเทิม แต่ว่านางคือสิเฒ่าแล้วติบ่นี่นะ ฮะ ว่ายังไงเชอรี่ มาเปิดให้เบิ่งแหน่ เป็นจั่งใดนี่นะ เป็นจั่งใดน้อบาดนี้น้อ เอ๊ะ เบิ่งทรงคือหมวกก็คือยังงามอยู่เด้ล่ะ เนาะ แข็งอยู่บ่ ตายละ โอ้ย น้ำท่วม จะเป็นถนนคนเดินด้านนั้น มีคนมาเดินเล่นแล้วก็จูงหมาย่างเลาะ มีคนมาปั่นจักรยานนำ เพราะว่ามื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะล่ะ เข้าป่านี่รู้สึก เฮามีความรู้สึกพี่น้อง มีเพื่อนฝรั่งเขาบอกว่าเวลาเฮาเข้ามาหั้นนะ ให้เฮาดมกลิ่น มันมีกลิ่นเห็ด มันมีป่าใดที่มันจะมีเห็ด มันรู้สึกว่ามันมีกลิ่น เพิ่นว่าจั่งซั้น ป๊าด บอกแม่ใหญ่ดาดมกลิ่นส่ำหมาเนาะพี่น้อง <laughs> บอกว่ามันมีกลิ่นว่าซั่นนะ ให้ดมกลิ่น กลิ่นเห็ด เพิ่นว่า พ้อแล้ว ดอกที่สาม ที่สี่ ที่สี่ อันนี้คือดอกที่สี่พี่น้อง ที่สี่เด้อนี่เด้อ จ๊ะเอ๋ อีกดอกหนึ่ง โบเล่แดง คุณพี่ คุณพี่ ดอกหนึ่งโบเล่สีแรงแรง เชิญนางกลับบ้าน มื้อนี้เห็ดบ่ มันบ่ค่อยมีอันน่ะ วัยรุ่นปานใดพี่น้อง มีแต่วัยแก่วัยเฒ่า เจอสองดอกแล้วก็บ่ได้เก็บเมื่อตะกี้เนี่ย เออ ดอกนี้ยังงามอยู่ ดอกตัวใดมันแบบว่าฝนตกหลายแหละ มันอิ่มน้ำแล้วก็โคนมันน่ะเละก็บ่ได้เอา วะ เดี๋ยว พระเอกเจอด้านนู้น เบิ่งสิได้ยุปปี้บ่ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย พี่น้องเห็นบ่ นี่คือหนาม เป็นกิ่ง เป็นกิ่ง นี่เป็นหนามเด้อ เดี๋ยวดาจะเดินรอบเบื้องนั้นก่อน โอเค อยู่นี่ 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 มื้อนี้มาเอาแต่แซบอย่างเดียวพี่น้อง กูแมนนี้ไม่เอาแล้วนะคะ อันนี้เปิดง่าไม้ขึ้นก่อน อันนี้เคลียร์อันบรรดานางหอยที่ต้องการกินออก แล้วก็นี่กะ อู้ ไหน โอ้ ละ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  นี่ โอ้ย เนาะละเนาะ ไผก็อยาก คนก็อยาก หอยก็อยาก อะ นี่อีกดอกหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หกดอกพี่น้อง หกดอกแล้วนะคะวันนี้ อ้าว วางโควต้าไว้โหลหนึ่งจะกลับบ้านจ้ะ ได้ 12 ดอกจะกลับบ้าน Au secours หวังว่าคงจะโอเคนะ ป๊าดแม่เจ้า ปัดปัดปัด ดอกบักใหญ่อีพ่อข่อย ปะ เวียงเวียง นี่นี่นี่ หวังว่านางคงไม่อิ่มน้ำละเด้อ เห็นบ่ ป๊าด มาเยอะขวัญเอ่ย คันว่านางโอเคนี่ ป๊าด ดอกนี่บ่แม่นได้ครึ่งกิโลพุ้นว่านี่นะ ฮ้าย หรือว่านางเฒ่าโพดแล้วบ่จักบัดนี้นะ ไป เฒ่า โอ้ย เฒ่าอีกแล้ว แหวก เอ้ย เฮ้ย บางหนึ่งเฒ่าโพด นี่ก็สิมาเอาตัวน้อยนี่ล่ะพี่น้องอะ ตัวน้อยนี่ก็อยู่ใต้โพรงหญ้า แต่ว่าอันน่ะนางโบเลหัวแดงนี่ นางจะทนทาน แบบว่านางอะ นางแบบว่าแข็งแกร่งกว่าแซบอันหลาย เพราะว่าอันน่ะ อิหยังเกาะ เพราะว่าอันน่ะขามันหั่นนะแน่น แน่นกว่าขาอันแซบ เพราะว่าขาแซบนี่มักจะอมน้ำไว้ มื้อนี้คือสิได้แต่ bolet rouge นี่แหละพี่น้อง มีหลายเติบอยู่ เพราะว่ามันเป็นชนิดเดียวที่แบบว่าทนน้ำทนฝนได้ดี ขาก็ยังแน่นแป๊กอยู่ ดอกนี้ก็แม่น bolet คือกัน โอ้ ยังงามอยู่ ยังงามอยู่ แต่ว่าตัวนี้บ่แม่น cèpe พี่น้อง แม่น bolet แต่ก็กินแซ่บอยู่ตัวนี้ จุปปี้ อีกดอก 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 มาแล้ว มา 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 โอ้ ก็ไคก่อนบ่ตุ้ยงามปานใด ก็ไคก่อนบ่ได้เด้มื้อนี้เนาะ โอ้ บ่ทันตุ้ยคัก ยังบ่เต็ม ยังบ่เต็ม พึ่ง คือจ่อย <laughs> บ่ ก็แบบคนนั่นแหละเนาะ ก็มีแบบหุ่นจ่อย หุ่นตุ้ย หุ่น เห็นบ่ คันเห็ดแล้วอยากได้แต่แนวตุ้ยๆ แม่นบ่ล่ะ แหน่ อันนี้ เห็นบ่ นี่ก็โอเคเด้นี่ ใช้ได้ ใช้ได้ เบรกกินกาแฟวะ แล้วอีกดอกหนึ่ง ตุ้ยอยู่ พี่น้องสังเกตบ่ ดินนี่นะ ต่อให้ฝนตกขนาดใดขนาดใด ดินก็จูบน้ำลงไป ดูวันนี้เหมือนกับว่า คือกันกับฝนบ่ได้ตกหลายมื้อ ทั้งๆ ที่เมื่อวานนี้ฝนตกแรงแรง แต่ว่าดินก็แห้งไว แบบว่าดินคือว่าจูบน้ำได้ดีหั้นนะ นี่ อ้าว เนาะ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ นี่ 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 พี่น้องเบิ่งดีๆ เบิ่งดีๆ ดอกหนึ่งอยู่นี่ อยู่นี่ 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 พี่น้อง โอ้ย เห็นแสงแดดออกแล้วมีแฮงเด้เนาะ นี่ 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 ดอกหนึ่งอยู่นี่เด้อจ้า นี่ อยู่นี่ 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 เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดให้ดู วิดีโอไอดานี่ถ่ายปุ๊บ ลงคลิปไปละดาหั้น เอาวิดีโอทิ้งไปเลยนะคะ แบบว่าดาบ่เอาอันวิดีโอเก่ากลับมาเด้อจ้ะพี่น้อง ใหม่ตลอด อัปเดตทุกวัน <laughs> นี่ ดอกที่สองอยู่นี่นะคะ นี่ โอ้ นั่นล่ะ โอ้ หมวกยังโอเคอยู่ ยังบ่ทันถืกหอยแทะ ด้านนู้นก็มีฝรั่งมา พาลูกมาย่าง เอาหมามาเดิน เพราะว่าเวลามันมีแสงแดดออกมาปุ๊บ คนก็ออกมาเที่ยวกันในป่า เป็นกิจวัตรวันว่างเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็หมานคือเก่าแม่นบ่พ่อใหญ่
หมานครับ
หมานคือเก่า
หมานเด้อพี่น้อง
<laughs> บ่ มีแต่เฮานี่แหละเฝ้าป่าอยู่แถวนี้เนาะ
Forêt Pontault-Combault.
จ้ะ Forêt Pontault-Combault เด้อมื้อนี้พี่น้อง แสงแดดออกมาล่ะ ป๊าด น้องกูนแมนดอกนี้กะ ดอกบักใหญ่ แต่ว่าบ่เก็บนางดอกมื้อนี้ ปล่อยให้นางไว้ป่านี่ซะ Tu vois celui-là? เปิดเบิ่ง คันมูสยังดีเฮาก็เอา ถ้าบ่ดีเฮาก็บ่เอาเด้อ เป็นคู่อยู่เนาะ โอ้ ตั้งงามจะเกาะอยู่เด้ล่ะ ขนาดว่าหัวนางพ้นออกมานิดเดียวนะพี่น้อง ก็ยังฮู้ว่านางซ่อนอยู่ใต้นี่นะ กะโพดเด้เนาะ เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งเด้อ นี่ เห็นไหมคะ นี่ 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 ห้ามโผล่เด้นี่ โผล่ปุ๊บแปลว่าโดนแทะ โดนอันนี้เลยเด้นี่ เห็นบ่นี่ นี่ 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 อู้ นี่ เอ๊บ เอ๊บ แม่นหยังนี่ หอย นี่ โผล่ไม่ได้ตาย <laughs> นี่ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อีกดอกหนึ่งตรงนี้ ป๊าป๊า ก็สิเอิ้นหาแต่ป๊าป๊านี่ เพราะว่าเพิ่นมีเสียมพี่น้อง เพิ่นใส่เสียมเพิ่นขุดตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก เออ ดานี่โอ บอกให้เพิ่นใส่ถุงมือเพิ่นก็บ่ใส่
ฟากนี่แฮงงาม
แม่นหวะ ไอดานี่ โอ้ย บ่เอาแล้ว ย่านหอยขึ้นไต่เนาะ เบื้องนั้นงามก่อนบ่ เดี๋ยวเพิ่นบอกให้ถ่ายด้านนู้น ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง อันนี้อีพ่อคือตาดีแท้เนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ มื้อนี้เพิ่นตาดี ไส ไส เบิ่งตาอยู่ไส แน่
ตาตีบอยู่นี่
บ่ ต้นไม้ใหญ่ก็บ่ได้มีดอกเห็ดดอกเหิดดอก มีแต่อยู่บ่อนต้นน้อยๆ ตัวนี้ ไหน ตรงไหนคะ นี่ ตรงนี้จ้า นี่ นี่ เห็นไหมคะ
บัดสิเมือพับมีดละ
เนี่ย เห็นบ่ งามเด้อหั่น ยังบ่ทันมีหอยแทะซ้ำ เห็นบ่ วู้ฮู้ ฮ่าฮ่า อู้ ขาวจั๊วะ หน้าเจี๊ยะ เห็นบ่ ลมปิวว่อนว่อนว่อนล่ะพี่น้อง อากาศก็เย็นอยู่ อากาศจะเริ่มหนาวแล้วนะคะ วันนี้อากาศเท่าใดวะ ประมาณ 10 กว่าองศา 10 เศษๆ นิดๆ นี่แหละจ้ะ ดาก็บ่ได้เช็คเบิ่ง เห็นว่าฝนบ่ตกแล้วก็แฮปปี้แล้วก็พอละ <laughs> นี่ สำหรับคลิปนี้ก็จะลาแล้วได้บัดนี้พี่น้อง จะกลับบ้านแล้วนะคะ กะหมานอยู่เด้เนาะ
บ๊ายบาย
จ้า ประมาณนี้พี่น้อง ได้หลายอยู่เด้อ มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ จะกลับบ้านแล้วก็แนมไปเรื่อยๆ เจอที่ไหนก็จอด <laughs> ไอ้กระต่าหนึ่งละกลับเนาะ กลับดีกว่า หิวข้าวแล้วเนาะ 3 ชั่วโมงเดินแล้วได้นี่ โอเคจ้า พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ